เดี๋ยวเรามาทำกันให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแพรจะมาจัดใส่ถุง เดี๋ยวไปให้น้องนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ Ten up score how many you give me? Oh thank แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วเราก็มาดูกันนะคะ วันนี้จะทำขนมมันสัมปะหลังนะคะ แพรได้มันสัมปะหลังมาสามหัว ก็เลยว่าจะมาทำขนมมันสัมปะหลัง วันนี้แพรมาปอกเปลือกแล้วก็จะล้าง เพื่อที่ไว้ทำขั้นตอนต่อไปต่อนะคะ ตอนนี้แพรก็จะมาปอกเปลือกนี่คือมันสัมปะหลังที่นำเข้ามาจากไทยนะคะ หรือว่าเอเชียก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ น่าจะภายในเอเชีย เราจะทำการปอกให้ครบทุกอันแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ แล้วแพรก็จะมาต้มน้ำใบเตยนะคะ ให้เขาออกมาเป็นจนออกเป็นสีเขียวหอมนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พอเรา ผ่านเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาผ่าครึ่งกลางแล้วเอาแกนกลางออกนะคะอันนี้แกนกลางของเขามันจะเป็นเยื่อเป็นเยื่อๆนะคะ มันจะแข็งแล้วมันก็จะทานไม่ได้นะคะ เราก็ทำการผ่าให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาล้างน้ำให้ เขาออกให้จนใสนะคะ เพราะมันสัมปะหลัง ก็จะมีแป้งที่ขาวนะคะดูค่ะ แป้งมันๆของเขานะคะ เราต้องล้าง จนกว่าน้ำจะใสนะคะ น้ำก็ใส่แล้วนะคะ เพื่อนๆดู จากน้ำครั้งแรกที่เราล้างนะคะ อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการขูดนะคะ ให้แพรก็จะใช้ที่ขูดของชีสนะคะ มาขูดให้เขาเป็นเส้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่แพรจะทำต่อไปให้เสร็จนะคะ นี่ก็คือมันสำปะหลังที่เราขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขูดมันเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ แล้วเราก็มาใส่ เออ มาใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะเอานี้มาวัดสักหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะคะ ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่นะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ช้อนชาใส่ลงไป เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เยอะๆเลยค่ะ ชอบหวานเยอะหวานน้อยใส่ไปตามสบายเลยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำใบเตยนะคะ ที่เราต้มเมื่อตะกี้นะคะ น้ำใบเตยลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้ขนม ของเรามีความนุ่มละมุนมากขึ้น แล้วก็ใส่แป้งเท้ายายม่อมเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ว่าแพรชอบแบบนี้นะคะ แพรจะเอาแค่นี้ เราก็คน คนให้ทุกอย่างเข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวแพรทำการคนก่อนนะคะ โดยเหตุที่ว่าแพรก็ไม่มีถาดที่หรือว่าซึงที่มันใหญ่ นะคะ แพรมีซึงอันเล็กๆนะคะ อันนี้แค่เข้าได้อยู่อันเดียวนะคะ อย่างอื่นก็เข้าไม่ได้นอกจากถ้วยเล็กๆนะคะ เราก็ทำตามที่เรามีนะคะเพื่อนๆ เรามาทำกันเลยค่ะ ก็เทใส่นะ ไอ้มันที่เราขูดแล้วก็ผสมกับน้ำตาลกับใบน้ำใบเตยเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเทใส่นี่ให้ถาดนะคะ ไม่ต้องสูงมากนะคะ ประมาณว่าเขาสุกง่ายให้เขาสุกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแพรมาเทใส่เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ ตั้งไฟไว้ให้พอเดือดแล้วค่อยเอาลงนะเริ่มจะหนืดจะแข็งแล้วนะจ๊ะ อุ้ย ตอนนี้มันก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรมาเช็คดูกันนะคะว่าข้างในสุกหรือยังนะคะ รู้สึกว่ามันจะสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่นี่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวแพรจะปล่อยให้เขานึ่งต่ออีกสักสองสามนาทีนะคะ ตอนนี้แพรก็จะปิดไฟนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเย็นนะคะ นี่นะคะมะพร้าวขูดนะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์ก็ไม่มีมะพร้าวลูก ก็เลยได้ต้องใช้มะพร้าวขูดอะค่ะ แพรเอาออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแพรว่าจะไม่ใช้มันนะคะ เพราะว่ามันกลิ่น กลิ่นมันแปลกๆนะคะ กลิ่นมันเหมือนมันบูดนะคะ นี่นะคะมะพร้าว มะพร้าวอบแห้งนะคะ พอถ้าโดนมันโดนน้ำเข้าไปมันก็จะเป็นกลายเป็นมะพร้าวดีๆนี่เองนะ ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนแพรก็ชิม เมื่อเช้าแพรก็ชิม เดี๋ยวแพรนึ่งใหม่นะคะ นี่คือรอบแรกเรายังมีอีกเยอะเลยค่ะ มันใช้เวลาเยอะมากเพราะหวดแพรน้อยนะคะ นิดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาทำการตัดให้นะคะ นี่นะคะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่เลยนะคะ ใส่หรือคลุกเลยนะคะ ตามสะดวกเดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบว่า นุ่มๆเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือยังแห้งอยู่ แล้วก็จะดูดความชื้นใน ในขนมมันนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแพรจะมาจัดใส่ถุงเก็บไว้ให้น้องนะคะนี่ค่ะขนมมันสัมปะหลังนะคะของเมืองนอกนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาชิมให้ดูค่ะ แพรชิมแล้วนะคะ มันก็รสชาติดีมากเลยนะคะ มันแต่ว่าใส่มะพร้าวลงไปไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ มันอร่อยค่ะ แต่มะพร้าวต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวแพทจะลองไปหาที่ร้านเอเชียมาทำนะคะ
Знаешь? Не знаешь? А, не знаешь. А, ну советский что-то. That was a communist house.
อร่อยไหมคะ
The communist house.
อร่อยไหม
อร่อยครับ
Oh, we've made it.
ไหนแม่ดูสิ เอามาใกล้ๆสิ
Cows mean safety.
อื ม เนื้อนุ่มๆเลยจ้า
Smooth road of Kizil Oil after bloody
อร่อย ten up score how many you give me
I'm hardly recover.
Eleven.
Oh thank you how many score you give me baby ten up ten
Eleven.
โอ้
We like to hear that Egypt
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อร่อยมากใช่ไหมฮาดาก่อนจ้าฮาดา
Important traffic lights in Kizil Oil.